สวัสดีครับ ผมช่องเด็กชายรัตถพล เกื้อเม่ง วันนี้ ผมจะพาผู้ชมไปทัวร์แมปของผมนะครับ อันนี้ไม่ได้แจกนะ ถ้าแจกผมพอมาดูถึงเอาหายไปหมดเลย อันนี้ อ่าก็สร้าง เพื่อเล่นเพื่อดูนะครับ เพื่อความสร้างสรรค์ อ่าเดี๋ยวเราจะพาดูผู้ให้ผู้ชมดูแมปผมนะครับ นี่นะครับ มันจะมีหมดด้วยนะครับ โอ้น่ากินมาก นี่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ ก็รถโรงเรียนนะครับ เสร็จแล้ว ก็เป็นแบบนี้ แล้วเก้าอี้ก็ใส่ไปนะครับ นี่นะครับ ดูโรงเรียนผมก็แบบปกตินะ ก็มีธงชาติด้วยนะครับ นี่ เราจะให้ผู้ชมดู อ่ะไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ มีแฮมเบอร์เกอร์ มีอะไร มีตู้กดน้ำด้วยนะครับ โอ้โห นี่โรงเรียนนี้ก็ดีมากนี่นะครับ คุณครูมานั่งสอน ผมก็ลงหมดด้วยนะครับ นี่ นะมันเป็นห้องเหมือนกัน อันนี้ผมเก็บไว้เฉยๆนะครับ นี่นะครับ โอ้มีห้องนึง เฮกระดานเนี่ยนะน่ากิน โอ้โหในกระดานเป็นลูกบันไดนี้ขึ้นเหมือนกันนะครับ หรือมีข้างหน้าด้วย เนี่ยเนี่ยข้างหน้า ข้างหน้าก็ แปะไปสักหน่อยนะครับ โอ้บัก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  ข้างหน้าแปะไปสักหน่อย นี่ นี่ก็ในโรงเรียนโอ้ห้องนี้ก็สวย นี่นะครับ นี่นะครับคือโรงเรียน นี่ มีตู้กดน้ำ นี่นะครับ อ่า อันนี้คือ อี พี หนึ่ง ดูแมปโรงเรียน ดูแมปโรงเรียนก่อน แล้ววันต่อไปนูดูแมปไปดูแมปนี่นะครับ โอ้สวยไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยดูกัน แล้วคลิปหน้าผมก็จะทำต่อไปต่อไปอีก โอเค ก็เจอกันใหม่ สวัสดีครับ